สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ประเทศของเรา ปัจจุบันนี้เต็มไปด้วยตึกสูงสูงมากมาย กระจายกันอยู่ ทั้งในกรุงเทพ และต่างจังหวัด คลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ ตึกที่สูงที่สุดเป็น สิบ อันดับแรกในประเทศไทย มาดูกันว่าจะมีตึกไหนบ้าง ที่จะติดอันดับในครั้งนี้ ข้อมูลนี้นับเฉพาะตึกที่สร้างเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พร้อมแล้วไปดูด้วยกันนะคะ อันดับ สิบ ตึกแมกโนเลีย ราชดำริ บูเลอวาร์ด ตั้งอยู่ที่ เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร สูง สองร้อยสี่สิบสอง เมตร อันดับ เก้า ตึกสเตททาวเวอร์ ตั้งอยู่ที่ เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร สูง สองร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร อันดับ แปด ตึก Reflection จอมเทียน บีช โอเชียนฟรอนต์ทาวเวอร์ ตั้งอยู่ที่ เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี สูง สองร้อยห้าสิบสอง เมตร อันดับ เจ็ด ตึกคณาพยา เรสซิเดนเซส ตั้งอยู่ที่ เขตบางคอแหลม กรุงเทพมหานคร สูง สองร้อยห้าสิบสาม เมตร อันดับ หก ตึกเดอะริเวอร์เซาท์ทาวเวอร์ ตั้งอยู่ที่ เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร สูง สองร้อยหกสิบห้า เมตร อันดับห้า ตึกเดอะเรสซิเดนเซสแมนดาริน โอเรียนเต็ล แบงคอก แอทไอคอนสยาม ตั้งอยู่ที่ เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร สูง สองร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร อันดับสี่ ตึกใบหยกทาวเวอร์สอง ตั้งอยู่ที่ เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร สูง สามร้อยสี่ เมตร อันดับสาม ตึกโฟร์ซีซั่น ไพรเวทเรสซิเดนเซสแบงคอก แอทเจ้าพระยาริเวอร์ ตั้งอยู่ที่ เขตสาทร กรุงเทพมหานคร สูง สามร้อยแปด เมตร อันดับสอง ตึกมหานคร ตั้งอยู่ที่ เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร สูง สามร้อยสิบสี่ เมตร อันดับหนึ่ง ตึกแมกโนเลีย วอเตอร์ฟรอนต์ เรสซิเดนเซส แอทไอคอนสยาม ตั้งอยู่ที่ เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร สูง สามร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าห้า เมตร หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา หากมีข้อแนะนำ ติชมหรืออื่นๆ สามารถพูดคุยได้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นค่ะ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ